สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมของเครือข่าย TrueMove นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสโปรไว้ให้นะครับสามารถนะครับผมทดลองสมัครใช้ได้ทุกซิมทุกเบอร์เลยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมีทั้งตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่านะครับตัวที่ใช้ point แล้วก็ไม่ใช้ point นะครับผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบไปเลยนะครับผมหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูโปรอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมของเครือข่าย TrueMove ตัวแรกกันนะครับคลิปวันนี้มีทั้งหมดอยู่ที่หกตัวนะครับทุกคน สำหรับตัวแรกนะครับกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน สองสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับให้อินเทอร์เน็ตมาสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับรหัสตัวนี้นะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ ครับกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์นะครับผมดอกจัน แปดแปดศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมเป็นอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมได้มาอยู่ที่หนึ่งกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนะครับไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเหมาะเลยนะครับผมดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเอาเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับ ตัวที่สามกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดแปดศูนย์ห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตหนึ่งร้อย เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่สามวันนั่นเองนะครับ ถัดไปเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สี่นะครับผมกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน เก้าเก้าเจ็ดแปดสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับผมใช้แอปได้นะครับผมของ True ไอ ดี นั่นเองนะครับผมอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับก็ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับผมเราสามารถนะครับกดตัวนี้แล้วก็ไปรับเน็ตในแอปของ True ไอ ดี ได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ห้านะครับผมก็กดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน แปด สองเก้า เก้าห้าเจ็ดสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับเน็ตหนึ่งร้อย เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้นะครับก็คืออยู่ที่หนึ่งวันนะครับทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับให้เน็ตมาสูงสุดก็คือสิบห้ากิกนะครับสามารถใช้งานได้ทุกคนนะครับผมอยู่ที่ สามสิบวันสูงสุดเลยนะครับตัวนี้ลองกดสมัครกันดูได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่มีแอปของ True ไอ ดี นะครับ สามารถกดเข้ามารับเน็ตฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับฟรีนะครับทุกคนไม่ใช้ point ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมรายละเอียดนะครับ สามารถกดเข้ามารับได้เลยนะครับ มีหลายโปรมากมายนะครับ แต่ที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นั่นเองนะครับ